ว่าแดกน้ำมันมึงไปเท่าไหร่แดกแรงมึงไปเท่าไหร่มึงโดนหักตังค่าขับรถไปมาเนี่ยเท่าไหร่จากการที่มึงไม่ได้ไปทํางานเนี่ยเอาทำไมมึงไม่แวะทำไมมึงต้องกลับบ้านเลยเมื่อมึงมีธุระรถมึงจะขับตอนไหนก็ได้ตอนนี้เป็นรถมึงใครเขาสั่งมึงว่าว่าต้องขับรถกลับบ้านเท่านั้นสรุปรถใครเนี่ยกูอยากรู้รถมึงหรือเปล่ารถมึงใครเป็นคนขับมึงเป็นคนขับอ้าว แล้วมึงจะไปสนใจคนอื่นว่ากลับบ้านก่อนนะใครเขาเรียกมึงกลับบ้านล่ะใครเขาจุดธูปเรียกมึงล่ะไม่มีอ้าวไม่มีแล้วมึงกลับไปทําอะไรมึงมีธุระตรงไหนมึงก็ทําตรงนั้นไปเลยถึงเวลาเมื่อกลับบ้านมึงจะมาเอาอะไรกับวันแรกวันเดียวขับรถกลับบ้านกูเห็นวันหนึ่งมึงตลอดตลอนตลอนไม่อยากจะเข้าบ้านด้วยซ้ําคนในบ้านมึงเรียกร้องหามึงกลับบ้านมึงนี่ขับรถทะเลถลายไปไหนตอนไหนไม่อยากจะกลับแม้มันจะเชื่ออะไรปัญญาอ่อนกนนักหนา กูแดดร้อนเว้ยใบไม้ไม่มีบังตรงนี้เลยว่ะกลัวสอบไม่ติดมาหาลัยทำไงดีครับไม่ต้องกลัวถ้ามึงจะสอบไม่ติดก็เพราะมึงไม่มีความสามารถถ้ามึงจะสอบติดก็เพราะมีความสามารถความสามารถพัฒนาได้ไหมได้ มึงสามารถทําให้ตัวเองสอบติดได้ไหมได้ทํำยังไงตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจติวหนังสือทําได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไม่ต้องไปกลัวยอมรับตามความเป็นจริงว่ามึงทําได้แค่นี้จบผลมันออกมาชัดเจนแล้วมึงจะไปร้องแร่แหกระเชิงไปเพื่ออะไร ผมชื่อวิมวลชื่อนี้เหมาะกับผมไหมครับอ๋อแล้วกูจะรู้ไหมล่ะมึงชอบไหมล่ะถ้ามึงชอบก็เหมาะอ่ะมึงไม่ชอบมันจะเหมาะได้ยังไงล่ะแม่คิดเอาเปรียบเราแล้วเอาไปให้พี่ชายบาปไหมครับไม่เข้าใจเอาเปรียบอะไรลูกไม่พูดด้วยทำไงดีครับมึงก็ไม่ต้องไปพูดกับมัน หกสิบอายุหกสิบบวชได้ไหมได้ลูกเขยบวชได้สองอาทิตย์หนีกลับไปนอนกับเมียที่บ้านแล้วได้พาไปศึกแล้วจะกลับมาบวชอีกครั้งได้ไหมคะก็ตอนระหว่างที่มันหนีกลับมาอยู่กับเมียมนะันอะมันเอากับเมียมาไหมล่ะถามมาสิถ้ามันเอากับเมียก็กลับไปบวชอีกไม่ได้แล้วปาราชิกขาดจากความเป็นพระเพราะมันไม่ยอมศึกขาดแล้วขาดเลยแก้ไขไม่ได้ แต่ถ้ามันไม่ได้เอากันมันแค่นอนเฉยๆกลับมานอนไม่ผิดไปศึกแล้วหลังจากนั้นไม่ได้เป็นประเด็นอะไรแต่ถ้ามันเอากันก่อนศึกอันนี้ประาชิกขาดจากความเป็นพระไม่บวชเป็นพระนิพพานได้ไหมได้พระอนนท์ดับขัน120ปีเหรอครับใช่ พาไปนอนบ้านผิดไหมก็ไม่ผิดนะก็แยกกันนอนสิเราทำงานเหน็ดเหนื่อยแต่แม่อยากให้เราเอาของที่เรามีไปช่วยเหลือพี่ชาย แม่เป็นคนเอาเปรียบเราไหมคะเราทำงานเหนื so, he he has, ่อยแต่แม่อยากให้เราเอาของที่เรามีไปช่วยเหลือพี่ชายก็ไม่ได้เอาเปรียบมันแล้วแต่เราไงเราจะให้หรือไม่ให้เขาแค่ขอไม่ใช่เหรอเราเลือกที่จะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้เรามีเมตตาสงสารต่อพี่ก็ให้เขาไปไม่มีเมตตาสงสารก็ไม่ต้องให้ก็แค่นั้นเองมึงจะมาบ่นอะไรล่ะเขาเห็นว่ามึงมีเขาเลยอยากให้มึงช่วยพี่ก็แค่นั้นมึงไม่อยากช่วยก็ไม่ต้องช่วยก็แค่นั้นเอง มึงจะไปนั่งคิดว่าแม่มึงเอาเปรียบมึงทำไมทําไมต้องคิดไปในแง่ลบกูไม่เข้าใจทําไมไม่คิดไปในทางที่ดีทําไมไม่คิดไปในทางที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยของความเขาเรียกอะไรแง่บวกอะทําไมไม่คิดไปในทางนั้นน่ะมึงอย่ามาฝัดข้อความเดี๋ยวกูบล็อกมึงให้เลยนะอย่ามาทําสันดานเสียนะอีประเภทพิมพ์ซ้ำๆว,ๆวางๆนี่นะ กูไม่ตอบม่ต้องมาถามสันดานเสียสันดานเอาแต่ใจแก้ไม่เลิกแก้ไม่ได้จะต้องให้เขาตอบเดี๋ยวนี้ตอนนี้หนังสือตอนนี้ยังไม่เปิดจ้า น้ำพริกอยู่ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์จ้า เหนื่อยไหมกับสิ่งที่เธอทำอยู่ใครกูเหรอกูเนี่ยนะไม่เหนื่อยยายผมเอาแต่ใจเวลาหิวข้าวจะต้องกินให้ได้ทั้งทังที่ผมกับแม่ไม่ว่างบางทียายอยู่ๆก็ร้องไห้ทำไงดีครับอ่ะเขาหิวหรือเปล่าล่ะ มึงไม่ว่ามึงทาอะไรอยู่วางก่อนเอาข้าวห้เขาแดกก่อนเขาหิวสันขวานไปปล่อยเขาอดข้าวอดน้ําอยู่ได้มึงหาแดกได้มึงก็สบายใจเฉิบแทนที่มึงจะวางทุลักปากปามืงก่อนหายเขาแดกก่อนทั้งมึงทั้งแม่มึงเนี่ยกระตันอยู่ทั้งคู่ อาจารย์เป็นหมอดูไหมคะเดี๋ยวกูจะเป็นหมอผีปราบมึงนี่แหละถ้าเราตั้งใจจะหวังแค่ให้คนอื่นบันเทิง แต่มันไม่เป็นไปตามเป้าหมายจะผิดไหมเช่นเล่นมุกตลกร้องเพลงไม่เข้าใจงงถ้าผมไม่นับถือศาสนาอะไรเลยผมจะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นอะไรอะนะคอยช่วยเหลือน้องมาตลอดแต่น้องไม่เคยเปลี่ยนตัวเองเลย สวยมาตลอดควรทำยังไงช่วยมาตลอดควรทำยังไงก็ไม่รู้แล้วแล้วแต่เราอยากจะช่วยต่อไปไหมล่ะช่วยต่อไปก็ช่วยต่อไปไม่อยากช่วยก็ไม่ต้องช่วยก็แค่นั้นเองไม่ต้องทำอะไรมึงจะคิดเยอะทำไมอยากช่วยก็ช่วยไปอยากช่วยก็ไม่ต้องช่วย หนูย้ายโรงเรียนไม่มีเพื่อนเลยค่ะแต่การเรียนมาการสอนโอเคมากเลยค่ะไปวางหรือย้ายกลับดีครับไปวางจ้าเดี๋ยวก็มีเพื่อน ผมโดนยึดของเล่นจะพาพวกบุกฝ่ายปกครองผมผิดไหมครับกูจะดูซิมึงจะกล้าไหมหน้าอย่างมึงเนี่ยนะมีน้ํายาน้ํายาขนมจีนมึงยังไม่มีเลยแหมบุกฝ่ายปกครองเพราะโดนยึดขนมโดยึดของเล่นไอ้ดอยมึงไปที่อื่นไปยามากลางช่างกล้าปากเก่งเหลือเกินดีแตนไลฟ์สดจีแหละชีวิตจริงกูเห็นงงเป็นหมาเลย เป็นหมาทำตัวเป็นหมาเฝ้าหน้าห้องปกครองเลยขอพิกัดกล้วยไม้หน่อยได้ไหมคะแอร์ออคิดจ้าแอร์ออคิด พูดแดดแอรออคขด คิดมากคิดไม่ดีแก้ยังไงหรอครับจะบาปไหมครับไม่อ่ะนะถ้าคิดไม่ดีมันก็บาปอยู่แล้วคิดมากมึงก็เปลี่ยนความคิดใหม่ไปคิดไปในทางที่ดีสิแอร์ออคิดนะคปรปฐมใช่ ถ้าเราทําบุญใส่บาพระแต่เราดูท่านแล้วมีความสงสัยว่าท่านเป็นพระปลอมเราจะบาปไหมก็ไม่บาปก็ใส่ไปแล้วก็ใส่ไปเลยไม่ต้องไปคิดเยอะเดือนหน้าผมจะบวชมีวิธีปรับตัวยังไงบ้างไม่ต้องปรับตัวอะไรก็ศึกษาเยอะๆก่อนบวช มีงานขับรถได้ทำไหมครับไม่มีจ้าหรืออยากให้พ่อกับแม่แยกกันอยู่เพราะสงสารแม่พ่อเมาทะเลาะ ถ้าหนูพูดไปหนูจะบาปไหมคะไม่ต้องพูดมันไม่ใช่เรื่องของเราปล่อยเขาจัดการเองใครจะซื้อน้ำพริกไปตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้นะตะกร้าหน้าโปรไฟล์ตอนนี้มีน้ำพริกขายอยู่นะ ตาแดงแมงดาปาย่างปลาตาแดงแมงดาปาย่างปลาตาแดงแมงดาปาย่างปลา พระปองกับพระจริงได้บุมเหมือนกันไหมครับไม่เหมือนอยู่แล้วตั้งให้แม่จากไปตั้งแต่แม่อะไรวะตั้งแต่แม่จากไปหนูเหมือนอยู่คนเดียวพี่น้องไม่เคยรักหนูแล้วมึงจะไปหาความรักจากใครทำไมไม่ต้องไปหารักตัวเอง บางทีตัวเองก็ไม่ต้องไปรักมากก็ได้รักมากก็เบียดเบียยคนอื่นเยอะวางใจเป็นการมีสติสัมปชัญญะใช้ชีวิตไปตามปกติเงินเดือนยังไม่ออกอาจารย์ขายถึงวันไหนก็น่าจะขายถึงสิ้นเดือนเลยหรืมั้งวันนี้วัน่เท่าไหร่ละกูต้องหาเงินจ่ายภาษีก่อนเออน่าจะขายถึงสิ้นเดือนนั่นแหละ อยากมีพลังจิตทำไงครับพลังจิตอะไรอะ่ะพาน้องแมวไปรักษาที่โรงพยาบาลหลายวันวันที่ไปรับกลับมาน้องแมวตุยที่โรงพยาบาลจะบาปไหมคะเสียใจมากไม่บาปจะไม่ได้มีเจตนา เดี๋ยวอีกไม่นานนี้จะมีขายในแอปน้ำเงินด้วยนะทำไมไม่มีน้ำพริกน้ำพริกนรกครับอาจารย์เพราะกูไม่อยากเอามึงมาอยู่ในกระปุกน้ำพริกกูแค่นั้นเองง่ายๆกูสงสารมึงอะนะ เข้าวัดแล้วจิตคิดไม่ดีตลอดเลยกลัวบาปมึงก็เลิกคิดไม่ดีซะส่มึงจะไปคิดไม่ดีทําไมล่ะ ถ้าเราไม่มีเงินให้แม่เราจะเป็นลูกอกักตันยูไหมคะไม่เป็นจะแต่มึงไม่มีจริงๆใช่ไหมคําถามไม่ใช่มึงเอาไปฟุงฟ้งเฟ้อเหิง,งตัวเองแล้วก็มาบอกว่าไม่มีทะเลาะกับหัวหน้างานทําไงดีครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวคนทั้งนแผนกก็มีปัญหากับแกมึงก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาจะไปยุ่งกับเขาทําไมล่ะ ว่าหลายคนเริ่มพิมพ์ซ้ำแล้วนะอย่าพิมพ์ซ้ำนะจูๆ่ๆมึงเป้าไปกูไม่รู้เลยนะมึงพิมพ์ฟางพิมพ์วางกูเห็นหลายคนเลยนะต่อเนื่องเลยนะแล้วหลายคนซ้อนๆกันเลยนะกูเตือนแล้วนะมึงปิวไปกูไม่รู้ด้วยนะชักเลิมเมาใหญ่ ศึกษาทำกี่ปีแล้วคะหลายปีจ้าเวลาเทวดาบดบุญจะใค่อยๆลดลงมาทีละลำดับชั้นจริงหรือเปล่าไม่จริงจ้าเราแช่งคนที่ทำไม่ดีกับเราบาปไหมคะบาปจ้า อยากให้แม่พ่อฟังพุทธวจนะเลยเอาไปเปิดให้ฟังแต่โดนด่าแบบนี้ด่าไหมครับก็ถ้าเขาไม่อยากฟังก็ไม่ต้องไปยัดเยียดให้เขาฟังมึงอย่าไปอยากอย่าไปยัดเยียดความต้องการของมึงให้ใครให้เขาตัดสินใจเลือกด้วยตัวเขาเองเขาเลือกที่จะฟังเดี๋ยวเขาจะฟังถ้าเขาไม่เลือกที่จะฟังก็ปล่อยเขาไป อยากเกิดเป็นพุทธเจ้าต้องทำอย่างไรปฏิบัติทานศีภาวนาไปร RS, เรื่อย uke, จะน้ำพริกคนตื่นทำเผ็ดมากอ้าวคนเดียวเลยครับเอาคนเดียวเหรอ วันีจะว่าทำอะไรกันอ,กออกไปเที่ยวเล่นเล่เปื่อยตอกเส้นที่ไหนอ่ะอ,อ๋อแล้วก็เลยเข้ามานี่เหรอ